ณวัดเล็กๆ กลางหมู่บ้านเก่าแก่ในหุบเขา วัดแห่งนี้ชื่อว่า วัดป่าสุญญา เป็นวัดที่ผู้คนเชื่อกันว่า เป็นสถานที่ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ เนื่องจากมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกับวัดทั่วไป คือกระดิ่งเก่าแก่ใบหนึ่ง กระดิ่งนั้นแขวนอยู่บนต้นไม้ใหญ่หน้าศาลาเก่าที่ทรุดโทรม ตัวกระดิ่งเป็นทองสำริดผุกร่อน เต็มไปด้วยรอยสนิม โซ่ที่ห้อยกระดิ่งนั้นเก่าจนแทบขาด แต่แปลกที่ไม่ว่าฝนตกหรือพายุแรงเพียงใด กระดิ่งก็ไม่เคยหล่น ชาวบ้านเล่าว่า กระดิ่งนี้ถูกแขวนไว้นับร้อยปีแล้ว และเป็นกระดิ่งที่ดังขึ้นเองในยามค่ำคืน โดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงกระดิ่งแผ่วๆก้องไปทั่วหมู่บ้านทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวสะท้าน บางคนเชื่อว่าเป็นเสียงเรียกของวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด พระภิกษุในวัดป่าสุญญาเหลือเพียงไม่กี่รูป หนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์กมล ท่านเป็นพระผู้มีจิตใจสงบและตั้งมั่นในธรรมะมาก แต่ถึงกระนั้นก็ยังรู้สึกได้ว่า กระดิ่งเก่านี้ไม่ใช่สิ่งธรรมดา คืนหนึ่ง หลังจากสวดมนต์ทำวัดเสร็จ พระอาจารย์กมลนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งก็ดัง กริ๋ง กริ๋ง ก้องกังวานไปทั่วลานวัด เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่เหมือนแฝงไว้ด้วยความเศร้าโศกและความเจ็บปวด ขณะท่านนั่งฟัง เสียงกระดิ่งค่อยๆเปลี่ยนไป เป็นเสียงคล้ายเสียงร้องไห้ของผู้หญิงผสมอยู่ในนั้น พระอาจารย์กมลไม่สะดุ้งตกใจ แต่กลับหลับตาลงแน่นขึ้น เอื้อนเอ่ยในใจว่า ถ้ามีสิ่งใดทุกข์ สิ่งใดติดค้าง จงออกมาเถิด เราจะรับฟังเจ้า สายลมเย็นจะเยือกพัดมาปะทะทันที ใบไม้สั่นไหวราวกับมีเงาใครบางคนเดินวนอยู่รอบๆ เงาร่างสตรีในชุดขาวโบราณค่อยๆ ปรากฏอยู่ใกล้กระดิ่งเก่า เธอยืนร้องไห้ มือเอื้อมไปจับโซ่ที่ห้อยกระดิ่ง น้ำตาไหลลงมาผสมกับเสียงกังวาน พระอาจารย์กมลรู้ทันทีว่า กระดิ่งนี้เป็นสื่อเชื่อมระหว่างวิญญาณกับโลกมนุษย์ และวิญญาณที่ผูกพันกับมันยังคงมีเรื่องราวที่ไม่สมบูรณ์ ท่านพนมมือขึ้น พร้อมกล่าวเบาๆว่า ถ้ามีสิ่งใดอยากบอก เราจะรับฟังเจ้า เพื่อให้เจ้าได้พบทางสว่าง ทันใดๆนั้น เสียงกระดิ่งก็ดังถี่ขึ้น กริ๋ง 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 แล้วล่างหญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธออ้าปากราวกับจะเล่าเรื่องราวที่ผูกพันกับกระดิ่งแห่งนี้มาตลอดหลายสิบปี เสียงกระดิ่งดังต่อเนื่องยาวนาน กริ๋ง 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 ก้องสะท้อนในความเงียบกลางวัดร้างยามดึก หญิงสาวในชุดขาวที่ปรากฏตรงหน้าพระอาจารย์กมล ค่อยๆเอื้อมมือแตะกระดิ่ง น้ำเสียงสั่นเครือดังแทรกออกมาเป็นคำพูดครั้งแรก หลวงพ่อ ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่ได้รับความยุติธรรม พระอาจารย์กมลลืมตาขึ้นช้าๆมองไปยังเงาร่างนั้น ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยเมตตาไม่หวั่นไหวแม้เพียงน้อย ท่านถามกลับด้วยน้ำเสียงสงบ เจ้าคือใคร เหตุใดจึงผูกพันกับกระดิ่งเก่านี้ และเหตุใดจึงยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน หญิงสาวสะอื้นเสียงสั่นสะท้านก่อนตอบช้าๆ เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ฉันเคยเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ ฉันถูกใส่ร้ายว่าขโมยของในวัด ทั้งที่ไม่ได้ทำ ใครๆก็เชื่อคำคนร้ายคนนั้น ฉันถูกลงโทษ ถูกขังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ กระดิ่งนี้ถูกแขวนไว้เพื่อตีเรียกพระกับชาวบ้านมาลงโทษฉัน เธอชี้ไปยังกระดิ่งเก่า น้ำเสียงเต็มไปด้วยความคับแค้น ทุกครั้งที่เสียงกระดิ่งดังขึ้น มันคือเสียงประจานฉันต่อหน้าผู้คนทั้งหมู่บ้าน ฉันร้องไห้ อธิษฐาน ขอให้มีคนเข้าใจ แต่ไม่มีใครฟังฉัน จนฉันสิ้นใจไปตรงนี้เองคำพูดของเธอทำให้บรรยากาศรอบๆหนักอึนขึ้นตั้งตา สายลมหนาวจัดพัดกระหน่ำ ใบไม้ปลิวเกลื่อนเหมือนเสียงคร่ำครวญของผู้คน พระอาจารย์กมลรับฟังอย่างสงบ เมื่อนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ท่านจึงกล่าวว่า ความทุกข์ของเจ้าผูกพันอยู่กับกระดิ่งนี้มานานเกินไปแล้ว เจ้าหวังให้เสียงมันเตือนผู้คน แต่แท้จริงแล้วมันกลับผูกเจ้าไว้กับความเจ็บปวด หญิงสาวร้องไห้หนักขึ้น เสียงสะอื้นของเธอก้องไปพร้อมเสียงกระดิ่ง ฉันไม่อาจหลุดพ้น จนกว่าจะมีคนรู้ความจริง พระอาจารย์กมลจึงถาม แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดจากเรา เจ้าจึงจะสงบและไปสู่ทางสว่าง หญิงสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตานองเต็มแก้ม ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความหังและความสิ้นหวังผสมกัน ช่วยค้นหาความจริงให้ฉัน และบอกชาวบ้านว่า ฉันไม่เคยผิดเลย ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นแรงกว่าทุกครั้ง กริ๊ง จนโซ่สนิมเก่าที่ห้อยอยู่สั่นไหว ราวกับจะขาดลงมาในทันที พระอาจารย์กมลพนมมือขึ้น แผ่เมตตาให้หญิงสาว พร้อมภาวนาในใจว่า หากเจ้าต้องการความจริง เราจะช่วยสืบสวนให้เจ้า แต่เจ้าจงวางความโกรธชั่วคราวเสียเถิด เพื่อมิให้ตนเองตกอยู่ในไฟทุกข์ เงาหญิงสาวค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงเสียงสะอื้นเบาๆ กับกระดิ่งที่ยังสั่นครางเหมือนสะท้อนความเจ็บปวดของอดีต คืนต่อมาหลังจากพระอาจารย์กมลพบข้อความสลักบนโคนต้นไม้ ท่านกลับมานั่งสมาธิที่ลานวัดอีกครั้ง เพื่อแผ่เมตตาให้วิญญาณแม่แก้ว แต่แทนที่บรรยากาศจะสงบ กลับเริ่มมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น สายลมแรงพัดสวนขึ้นมาจากพื้นดิน ใบไม้แห้งปลิววนเป็นวงรอบตัวท่าน ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นเอง กังวานหนักหน่วง คริงงงงเสียงครั้งนี้ไม่เหมือนคืนก่อน เพราะมันไม่ใช่เสียงเศร้าโศกเพียงอย่างเดียว แต่กลับแฝงไปด้วย ความโกรธเกรี้ยว เงาร่างหญิงสาวในชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดวงตาของนางแดงก่ำเต็มไปด้วยความแค้นและความข้างค้าง นางกรีดร้องเสียงสั่นสะท้านไปทั่วลานวัด ทำไม ทำไมไม่มีใครฟังเสียงฉันเลย ทุกคนปล่อยให้ฉันตายทั้งที่ไม่ได้ทำผิด เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วเหมือนเสียงร้องคร่ำครวญหลายร้อยวิญญาณรวมกัน พื้นดินบริเวณต้นไม้ใหญ่สั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา พระอาจารย์กมลแม้จะรับรู้ถึงพลังความโกรธที่มหาศาล แต่ท่านกลับนั่งสงบพนมมือขึ้น กล่าวด้วยเสียงมั่นคง แม่แก้วเอ๋ย โกรธนั้นเหมือนไฟ ยิ่งเผาก็ยิ่งไหม้ใจตนเอง หากเจ้าปรารถนาจะพ้นทุกข์ จงบอกเราว่าจะทำเช่นไรจึงจะคลายความเจ็บปวดได้ หญิงสาวสะอื้น แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยเพลงแค้น นางชี้นิ้วไปยังหมู่บ้านเบื้องล่าง ลูกหลานของคนที่ใส่ร้ายฉันยังอยู่ ตระกูลนั้นยังมีชีวิตสุขสบาย ทั้งที่ต้นตระกูลของพวกมันทำลายชีวิตฉัน ฉันจะไม่ยอมสงบจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นถี่ขึ้น คริง กริง กริง จนชาวบ้านบางคนที่อยู่ใกล้ๆ ต้องรีบออกมาดู เห็นเงาร่างหญิงชุดขาวยืนสะท้อนแสงจันทร์อยู่ใต้ต้นไม้ ต่างพากันตกใจ ก้มหน้าพนมมือด้วยความหวาดกลัว พระอาจารย์กมลจึงหันไปกล่าวแก่ชาวบ้าน พวกท่านได้ยินแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าลอยๆ แต่คือวิญญาณที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
เสียงกระดิ่งหยุดลงทันที ความเงียบกลับเข้ามา แต่บรรยากาศยังเต็มไปด้วยความกดดัน ราวกับแม่แก้วยังคงยืนมองอยู่ในความมืด พร้อมจะกลับมาทุกเมื่อ พระอาจารย์กมลจึงตัดสินใจว่า คืนพรุ่งนี้จะต้องทำการสอบสวนตำนานของตระกูลที่ถูกเอ่ยถึง เพื่อหาทางเปิดเผยความจริง และช่วยให้แม่แก้วได้หลุดพ้นจากพันธนาการนี้ รุ่งเช้าวันถัดมา หลังจากค่ำคืนที่เสียงกระดิ่งดังสนั่น พระอาจารย์กมลเรียกผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านมานั่งล้อมวงกันใต้ศาลา เพื่อเล่าความจริงที่ถูกเก็บงำมานาน ผู้เฒ่าคนหนึ่งถอนหายใจยาว ก่อนเอ่ยเสียงสั่น แม่แก้ว เรื่องของนางแทบไม่มีใครกล้าพูด นางเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา แต่กลับถูกใส่ร้ายว่าเป็นเสน่ห์ยาแฝดทำให้ชายหนุ่มตระกูลใหญ่คลั่งรักจนบ้านแตก พวกเขารุมกล่าวหา ทั้งที่จริงแล้ว นางเพียงช่วยรักษาคนด้วยสมุนไพรเท่านั้น อีกคนเสริม ตอนนั้นตระกูลผู้มีอำนาจไม่อยากให้คนเชื่อในฝีมือนาง เพราะกลัวเสียชื่อเสียง จึงบิดเบือนเรื่องราว จนชาวบ้านกลัวกันเองแล้วลงมติว่าแม่แก้วเป็นตัวเสนียด ต้องถูกขับไล่ นางเสียชีวิตด้วยความอัปยศ โดยที่ไม่มีใครช่วย เมื่อฟังจบ พระอาจารย์กมลพนมมือหลับตานิ่งกล่าวเบาๆ ความจริงเริ่มเปิดเผยแล้ว แต่หากตระกูลนั้นยังคงบิดบัง ความแค้นจะไม่สิ้นสุด คืนนั้นพระอาจารย์กมลจึงนำชาวบ้านบางส่วนขึ้นไปที่ต้นไม้ พวกเขาแขวนโคมไฟรอบๆลาน แล้วจุดเทียนบูชา เพื่อเรียกวิญญาณแม่แก้วมาปรากฏ ไม่นานนัก เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊ง กริ๊ง แต่ครั้งนี้เสียงไม่ดังก้องกรวดเกรี้ยวเหมือนคืนก่อน หากแต่เต็มไปด้วยความปวดร้อนและการรอคอย ร่างเงาของหญิงสาวชุดขาวปรากฏขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ในที่สุด ความจริงเริ่มเผยแล้ว แต่ทำไมลูกหลานตระกูลนั้นยังไม่ออกมายอมรับผิด ฉันยังไม่ไปไหน จนกว่าจะมีคนกล่าวคำขอโทษต่อหน้าฉัน ทันใดนั้น เทียนรอบลานวัดดับพรึบทีละดวง เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องตรงกระดิ่งเก่าแก่ที่แกว่งไกวเอง เหมือนเป็นสัญญาณว่าการทดสอบครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง พระอาจารย์กมลจึงหันไปมองชาวบ้านอย่างจริงจัง ถึงเวลาแล้วที่พวกท่านต้องเผชิญหน้ากับบาปที่บรรพบุรุษเคยก่อไว้ มิฉะนั้นเงานี้จะไม่ยอมสงบตลอดไป คืนนั้นหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความเงียบสงัด มีแต่เสียงจิ้งหรีดดังระงมใต้เงาจันทร์ พระอาจารย์กมลเรียกชาวบ้านทั้งหมด รวมถึงลูกหลานของตระกูลผู้มีอำนาจที่ถูกเอ่ยถึง มาชุมนุมกันณลานวัดใต้ต้นไม้ใหญ่ โคมไฟนับสิบถูกจุดเรียงรายรอบลาน เสียงสวดมนต์ของพระอาจารย์ดังกังวานไปทั่ว ราวกับสะกดทุกดวงวิญญาณให้นิ่งสงบ ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊ง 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 คราวนี้เสียงดังยาวแรงสะเทือนเหมือนจะสั่นไปถึงหัวใจของทุกคน เงาร่างหญิงสาวชุดขาว ค่อยๆ ปรากฏตรงกลางลาน แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธแค้น เธอเอ่ยเสียงสั่นสะท้าน บรรพบุรุษของตระกูลพวกเจ้า เคยใส่ร้ายขับไล่ให้ฉันตายอย่างไร้เกียรติ วันนี้ฉันต้องการเพียงความจริงและคำขอโทษเท่านั้น ทุกสายตาหันไปยังชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำตระกูลในปัจจุบัน เขาหน้าซีดเผือด มือสั่น ไม่กล้าสบตาเงาของหญิงสาว จนพระอาจารย์กมลกล่าวขึ้นด้วยเสียงเรียบนิ่ง ท่าน การเงียบคือการแบกรับบาปต่อ วิญญาณนี้จะไม่ไปไหน จนกว่าท่านจะพูดความจริง ชายคนนั้นคุกเข่าลง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือ แม่แก้ว ข้ารู้ว่าบรรพบุรุษของเราเคยทำผิด พวกเขากลัวเสียชื่อเสียงจึงใส่ร้ายเจ้าจนต้องตาย ข้าในฐานะลูกหลานขอยอมรับผิดแทน และขออโหสิกรรม หากเจ้าจะยกโทษ โปรดให้ข้าได้ทำบุญอุทิศเพื่อดวงวิญญาณของเจ้า เมื่อสิ้นคำสารภาพ เสียงกระดิ่งดังขึ้นเองอีกครั้ง คริง คริง กริง คราวนี้เสียงเบาอ่อนโยน ราวกับสายลมพัดผ่าน เงาของหญิงสาวค่อยๆ ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก น้ำตาที่เคยไหลกลับหายไป เธอเอ่ยว่า ในที่สุด ความขอโทษก็มาถึง ฉันจะยอมไป แต่พวกเจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่ลืมความผิดที่เคยก่อ และใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พูดจบ ร่างของหญิงสาวค่อยๆเลือนหายไปในแสงจันทร์ เสียงกระดิ่งหยุดนิ่งสนิท ราวกับปึกฉากตำนานที่ค้างคามาหลายชั่วอายุคน พระอาจารย์กมลยกมือพนมกล่าวเบาๆ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกรรมและการแก้ไข วันนี้ดวงวิญญาณได้เป็นอิสระแล้ว เหลือเพียงบทเรียนให้เรานำไปจำ จากนั้นหมู่บ้านจึงจัดงานบุญใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศล และตั้งกระดิ่งใบใหม่นำมาติดไว้ที่วัด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ความจริงและความเมตตาจะคงอยู่
หลังพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของแม่แก้ว หมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยมีแต่ความหวาดกลัวและเสียงร่ำลือ เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเล่นได้โดยไม่ต้องสะดุ้งกับเสียงกระดิ่งยามค่ำคืน ชาวบ้านก็สามารถเดินผ่านลานวัด โดยไม่รู้สึกถึงเงามืดที่เคยคอยตามหลอกหลอน เพื่อเป็นการจดจำเหตุการณ์ พระอาจารย์กบลจึงเสนอให้สร้างกระดิ่งใบใหม่ แขวนแทนกระดิ่งเก่า ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความโกรธแค้น ครั้งหนึ่ง กระดิ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งการจองเวร แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและการให้อภัย
ช่างฝีมือในหมู่บ้านร่วมแรงร่วมใจกันหล่อกระดิ่งขึ้นใหม่ จากโลหะผสมที่ชาวบ้านนำมาบริจาค บางคนเอาขันเก่าๆมาหลอม บางคนนำเครื่องใช้ที่เคยมีคุณค่าทางใจมารวมกัน ทุกชิ้นเปรียบเหมือนการปล่อยวางสิ่งที่ผูกพันกับอดีต วันแขวนกระดิ่งใหม่มาถึง ฟ้าสีครามสดใส ลมพัดอ่อนๆ พระอาจารย์กมลนำขบวนแห่เล็กๆ มีเด็กๆถือดอกบัวและธูปเทียนนำหน้า ตามด้วยผู้เฒ่าผู้แก่ที่ต่างพนมมืออย่างสงบ เมื่อกระดิ่งใบใหม่ถูกแขวนขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ เสียงลมก็พัดให้มันส่งเสียงใสกังวาน กริ๊ง กริ๊ง แววไปทั่วหมู่บ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสั่นสะท้านจากความโกรธอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโปร่งเบา คล้ายเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่เล่นกันอย่างไร้กังวล พระอาจารย์กมลยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ยกมือพนมแล้วกล่าวว่า กระดิ่งใบนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจพวกเราเสมอว่า ความจริงสำคัญกว่าความกลัว และความเมตตาสำคัญกว่าความแค้น ชาวบ้านทั้งหมดต่างก้มกราบพร้อมกัน จากนั้นผู้เฒ่าคนหนึ่งก็ลุกขึ้นประกาศต่อหน้าทุกคน ตั้งแต่วันนี้ไป หมู่บ้านของเราจะไม่ปิดบังความจริงอีก ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดเพียงใด เราจะใช้ความซื่อสัตย์และความสามัคคีเป็นหลัก เสียงหัวเราะเล็กๆ ดังขึ้นจากกลุ่มเด็กๆ ที่ไม่เข้าใจคำประกาศนัก แต่รับรู้ถึงความสุขที่กลับมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความเบิกบานราวกับหมู่บ้านได้เกิดใหม่อีกครั้ง แม้กระดิ่งใบใหม่จะถูกแขวนขึ้น และหมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวา แต่พระอาจารย์กมลยังคงสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ร่องรอยของเงาที่คงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงานั้นไม่ใช่ความโกรธเกรี้ยวของแม่แก้วอีกต่อไป หากแต่เป็นเงาแห่งบาปที่หมู่บ้านเคยก่อร่วมกัน คืนนั้นพระอาจารย์กมลนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมเย็นพัดเบาๆ กระดิ่งใบใหม่ส่งเสียงใสแวว กริ๊ง กริ๊ง และในเงาจันทร์เขาก็เห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่ แต่คราวนี้เธอไม่ได้ร้องไห้หรือเศร้าโศก เธอยิ้มสงบพร้อมยกมือไหว้ พระอาจารย์กมลกล่าวขึ้นเบาๆว่า แม่แก้ว ท่านยังอยู่หรือ เงาหญิงสาวตอบด้วยเสียงอ่อนโยน ฉันไม่ได้อยู่เพราะความแค้นอีกต่อไป แต่เงานี้คือสิ่งเตือนใจให้ทุกคนไม่ลืมความผิดที่ครั้งหนึ่งได้กระทำ ฉันจะไม่หายไป แต่จะอยู่เป็นเงาแห่งสติ เมื่อสิ้นคำ เสียงกระดิ่งดังขึ้นยาวนาน ราวกับสะท้อนก้องไปในหัวใจพระอาจารย์กมล เขารู้ในทันทีว่า แม้ดวงวิญญาณแม่แก้วจะได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่ความทรงจำและเงาแห่งบทเรียนยังคงสถิตอยู่ที่นี่ รุ่งเช้าพระอาจารย์กมลเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า แม่แก้วจากไปแล้ว แต่เงาของนางยังคงอยู่เพื่อเตือนเรา บาปที่แก้ไขแล้วจะกลายเป็นบทเรียน หากเราหลงลืมมันจะหวนกลับมาอีก ชาวบ้านต่างพนมมือยกย่อง และนับแต่นั้น ทุกปีในวันเดียวกันกับวันที่แม่แก้วสิ้นใจ หมู่บ้านจะจัดพิธีจุดโคมไฟและแขวนผ้าขาวไว้รอบต้นไม้ใหญ่ เพื่อระลึกถึงเธอและเตือนใจคนรุ่นใหม่ เสียงกระดิ่งในวันงานบุญดังไพเราะเสมอ เหมือนเสียงหัวใจที่ร่วมกันให้อภัยและยอมรับความจริง กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปี หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนก็คือ กระดิ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่คอยส่งเสียงกังวานทุกครั้งที่ลมพัดมา กระดิ่งไม่ได้ดังเพียงเพราะลม หากแต่ดังเหมือนเสียงกระซิบเตือนใจ เตือนให้ทุกคนระลึกถึงเรื่องราวของแม่แก้ว และบทเรียนของบรรพบุรุษที่เคยผิดพลาด เด็กๆ รุ่นใหม่ที่เกิดมาในหมู่บ้านจะถูกเล่าเรื่องนี้เสมอ เสียงกระดิ่งไม่ได้ทำให้เรากลัวอีกต่อไป มันคือเสียงแห่งความเมตตาและการให้อภัย ในทุกปีเมื่อถึงวันครบรอบการจากไปของแม่แก้ว หมู่บ้านจะจัดงานบุญใหญ่ จุดโคมไฟนับร้อยแขวนไว้รอบต้นไม้ใหญ่ เสียงสวดมนต์ดังก้องประสานกับเสียงกระดิ่งแผ่วเบา ราวกับวิญญาณที่สงบแล้วกำลังร่วมงานบุญกับพวกเขา พระอาจารย์กมลเมื่อแก่ชรา มักนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงกระดิ่งแล้วกล่าวกับลูกศิษย์เสมอว่า ความเงียบไม่ได้หมายถึงการดับสูญ แต่เสียงที่ยังดังอยู่ตั้งหากล่ะ คือคำเตือนว่าเราไม่ควรลืมบทเรียนจากอดีต คืนหนึ่งที่ลมพัดแรงกว่าปกติ กระดิ่งดังยาวนานกว่าที่เคย กริ๊ง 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 เสียงนั้นดังกังวานไปทั่วหุบเขา เหมือนเสียงหัวเราะอันอ่อนโยน บางคนเชื่อว่าแม่แก้วยังคงเฝ้ามองหมู่บ้านอยู่ ไม่ใช่ในฐานะวิญญาณพยาบาทอีกต่อไป แต่เป็นผู้พิทักษ์และเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม และนับแต่นั้นมา ไม่ว่าลมจะพัดเบาหรือแรง เสียงกระดิ่งก็ยังคงดังก้อง ไม่เคยเงียบหาย เหมือนตำนานที่ไม่มีวันจางหายไปจากหัวใจของผู้คน